กินกาแฟดำมะนาวตอนเช้าๆ ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ในนี้ก็สิมีน้ำต้ม น้ำร้อนที่เราต้มก็จะมีใบเตย แล้วก็สิมีหัวขิงเนาะจ้ะ นี่เฮาใส่บักนาวไปทั้งลูกเลยเนาะ บีบมะนาวใส่ เฮากินแล้วสิบ่เฮ็ดให้อ้วนเนาะจ้ะ กินแล้วขับถ่ายง่ายที่สำคัญเนาะ ต้องลองนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ครีม เราใส่กาแฟแค่ช้อนเดียวเนาะ เราจะไม่ใส่เยอะเนาะ บางคนอาจจะทานจะใส่สองช้อนเนาะจ้ะ ก็สิมีรสชาติเปรี้ยวเนาะจ้ะเนาะ เปรี้ยวแล้วก็ขม ขมนำ เปรี้ยวตาม กินแล้วก็กระชุ่มกระชวย ไม่ทำให้เจ็บคอเนาะ ต้องลองนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ใครหลอกได้เนาะ ต้องลอง ต้องพิสูจน์เนาะ นี่เฮากินหมดแล้ว มันสิมี ยังมีสีกาแฟติดอยู่ข้างในใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำร้อนลงไปเนาะ เพื่อที่จะล้าง บีบเปลือกมะนาวนี่ออกเนาะ บีบออกเลยจ้ะ บีบออกเลย ออกให้หมดเลย กินน้ำร้อนตามเนาะ ตื่นขึ้นมาก่อนที่กินกาแฟน่ะก็กินน้ำเปล่าไปแล้วหนึ่งแก้วเนาะ ตื่นขึ้นมาทุกครั้ง คุณหมอแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเปล่าวันละหนึ่งแก้วใหญ่ๆ เพื่ออะไร เพื่อที่เขาสิได้ไปล้างลำไส้ของเขาเนาะจ้ะ ล้างสิ่งต่างๆ ที่เกาะติดอยู่ลำไส้ของเขาเนาะ หอม หอมหัวขิงเนาะจ้ะ แล้วก็หอมใบเตย กลิ่นใบเตยเนาะ เพราะว่าเราต้มใส่หม้อน้ำร้อนเลย ใบเตยนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง บำรุงหัวใจนำจ้ะ ขิงคือกันเนาะ ขิงก็บำรุงหัวใจเนาะจ้ะ อาจจะเป็นสมุนไพรที่รักษาโรคต่างๆ ได้เยอะกว่านั้นเนาะ แต่ว่าตัวแม่นันเองไม่มีความรู้ความสามารถด้านนั้น ก็ไม่สามารถแบ่งปันหรือว่าบอกเพื่อนๆ ให้ครบทุกอย่างได้เนาะ บอกเท่าที่รู้เนาะจ้ะเนาะ จริงเท็จแค่ไหนเราก็ไปศึกษากันเอาเองเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ ตอนเช้าๆ ดื่มกาแฟเพื่อที่จะให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีแฮงสู้งานต่อไปเนาะจ้ะ หมดแล้วจ้ะ เหลือแต่เม็ดมะนาว ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย